พันเทปพันเกลียวให้เยอะๆแน่นๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะรั่วได้ วันนี้เรามีปั๊มน้ำกุนฟอสนะอันนี้เสียละถังถึงเพชรเชอร์สวิตเนี่ยเสียละ เดี๋ยวผมจะโละพวกนี้มาหมดเลยนะครับแล้วก็จะใส่แทนด้วยตัวนี้นะครับดูซิว่าต้องทำไงบ้างนะก็เลยต้องรื้อชุดข้างบนออกก่อนนะ ผมจะปลดสายไฟก่อน โอเคพอปลดสายไฟออกหมดปุ๊บทีนี้จะหมุนชุดบนออก ชุดบนทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้เลยนะครับผมจะใช้แค่ตัวนี้เองเดี๋ยววางไว้ก่อน ผมจะใช้แค่สายไฟของเดิมนะ แล้วก็สายไฟชุดนี้ของมัน นะครับแล้วก็ชุดตรงนี้ ผมจะมีอีก2ตัวอันนี้เป็นยูเนียนผม ซื้อยูเนียน อันนี้เป็นยูเนียนสแตนเลสมานะครับ ก็จะสวมเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะนี่มันเป็น1นิ้วพอดี อันนี้ผมจะสาธิตดูเฉยๆนะครับมันจะหลวมๆหน่อย ของจริงก็พันให้มันแน่นๆนะครับ ก็ขันให้แน่นๆนะครับอันนี้ผมขันหลวมๆไว้ เป็นการสาธิตเฉยๆนะ แล้วเราก็ได้ตัวแปลงออโต้มานะ มันจะต้องใส่ไปอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวเราพันเทปพันเกลียวเช่นเดิม ถ้าจะปกติถ้าจะพันไม่ให้มันรั่วน่ะมันจะต้องได้ประมาณสัก20 รอบเลยนะครับ ไม่งั้นน่ะถ้าพันน้อยๆหลวมๆเนี่ยมันจะรั่วได้ โอเคก็เป็นอัน ส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต่อท่อให้เสร็จนะ ข้างบนก็เป็นท่อ วิ่งออกไปเข้าบ้านนะครับ เช่นเดิมนะอันนี้ผมแค่สาธิตนะครับก็ ถ้าต่อจริงก็ต้อง พันเทปพันเกลียวให้เยอะๆแน่นๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะรั่วได้ ทุกจุดนะครับต้องแน่นหมดเลย อันนี้ก็วิ่งไปเข้าบ้านนะครับอันนี้สาธิตให้ดูนะครับเนี่ยลักษณะของ การต่อท่อใช้งานก็คือเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้ฝั่งนี้ทางน้ำเข้า เข้าล่างออกบน นะครับอันนี้ก็วิ่งเข้าบ้านไปนะครับแล้วก็ไปเปิดก๊อกน้ำใช้งานเป็นปกตินะทีนี้มาดูการต่อสายไฟ ต่อสายไฟถ้าดูตรงนี้จะมีสัญลักษณ์นะตรงนี้จะบอกว่าเป็นมอเตอร์ ข้างบนเป็น power นะครับมอเตอร์แปลว่าอะไรก็แปลว่าเนี่ย เอาสายไฟที่ต่อที่มาจากมอเตอร์เนี่ยมาเข้าข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นสายไฟปลั๊กไปเสียบปลั๊กบ้านนะมาเรามาดูกัน เสร็จแล้วก็งัดฝานี่ออก มันจะฟิตนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องกันน้ำนะมันจะมีซีลมีอะไรต่างๆมันจะฟิตหน่อย โอเคจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี นี่คือจะเป็นขั้วนะครับ ข้างล่างจะมี3ขั้วนะข้างบนเป็นสายกาวแล้วก็2สายจากมอเตอร์ ส่วนทิศบนก็คือบนสุดจะเป็นสายกาวแล้วก็สาย L สาย N ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อข้างบนก่อนแล้วกัน เขาก็จะให้ตัวล็อกมาอย่างดีเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคมล็อกสายไฟนะเอาดึงออกก่อน จะต่อด้านบนก่อนนะครับต่อด้านบนก่อน อันนี้ก็จะเป็นลูกยางแล้วก็ฝาครอบนี้มันจะทำให้ สายไฟเนี่ยมันแน่นหนาขึ้นนะครับจะไม่หลุดง่าย ข้างบนจะเป็นสายลายนะครับ อันนี้ก็สกรูจะตัวเล็กนิดนึง ต่อไปก็เป็นสายกราวนะครับ โอเค นะครับก็สายลายด้านบนสาย ลายด้านบนนะสายนิวตันแล้วก็สายกราวด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็มาถึงเวลาของตัวนี้ อันนี้สายไฟจากมอเตอร์มาเข้ากล่องควบคุมนะ โอเคมาใส่สายไฟข้างล่างกัน ก่อนอื่นขันสกรูออกรอก่อน เตรียมอุปกรณ์ก่อน อันนี้บอกเลยนะครับว่ามันทำได้ง่ายๆนะมันไม่ต้องเป็นช่างก็ทำตามได้นะครับ ผมก็จะไล่ ย้อนกลับจากข้างบนมันเป็นสายกราวก่อน แล้วผมก็จะใส่สายเอ็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สายลาย ตัวแคมล็อกนิดนึงนะครับมันจะได้สายไฟมันจะได้ไม่ขยับ เสร็จละเท่านี้เอง นะครับจบละทีนี้ก็ใส่ฝาครอบนี้กลับคืนไปนะครับเห็นไหมจะเห็นว่าสายไฟนี่ใส่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ต่อให้เราไม่ได้เป็นช่างไฟเนี่ยเราก็ต่อเข้าได้นะง่ายๆเลย ต่อตามลำดับที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ก็ขันให้มันแน่นหนานิดนึงเพราะว่า กล่องนี้มันเป็นกล่องกันน้ำนะเผื่อฝนตกหรือว่าน้ำกระเด็นเนี่ยมันจะได้ไม่เข้าไปในกล่องไฟได้นะครับ ตอนนี้เองเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเราก็พร้อมใช้งานแล้ว สายบนนี้เราก็ไปเสียบ ไฟบ้านนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามอเตอร์แบบเนี้ยตอนนี้เองนะครับง่ายๆตัวนี้ก็เป็นท่อทางดูด น้ำเข้ามาปุ๊บแล้วก็ ปั๊มก็ทำงานเปิดก๊อกน้ำในน้ำก็ไหลได้เลยนะ แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะต้องมีเช็ควาล์วไหมทางเข้าทางออกอะไรเงี้ยไม่ต้องมีนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวกล่อง control เนี่ย ข้อหนึ่งมันจะมี check valve ในตัว ข้อสองมันจะมีตัว pressure switch ในตัว และข้อสามมันจะมีตัวที่ทำหน้าที่เหมือนถังไนโตรเจนในตัวอยู่แล้วนะครับอยู่ในนี้ทุกอย่าง all in one หมดนะครับก็สะดวกมากแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับต่อง่ายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปั๊ม ซูเปอร์ปั๊มเอ่ย หรือว่าตัว ฮุนไดเอ่ย ถ้าเสียนะครับถ้าเสียเยอะเนี่ยคือถ้าเปลี่ยนอะไหล่ครบชุดเนี่ยก็ ราคาเป็นหมื่นอยู่นะครับอันนี้ ไม่ถึงพันก็เอาอยู่ละถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็สักประมาณ1,100 1,200นะครับ ก็นะครับลองทำดูนะครับใครสนใจก็ จิ้มซื้อในตะกร้าได้เลยนะตัวนี้นะครับในตะกร้ามีนะครับลองหาดูนะ